ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มียาริสมานำเสนอครับ เป็นยาริส เอทีฟ หนึ่งจุดสอง ตัว Smart New นะครับนะก็เป็นตัวใหม่แล้วเรียบร้อยครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ บอกเลยว่าเลขไมล์นี้น้อยมากครับนะ แค่หมื่นกว่าๆนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตลอดอายุสัญญา ป้ายทะเบียนโคตรสวยครับนะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปอีกตัวหนึ่งครับ แต่บอกเลยว่าออปชันนี้ไม่ได้แตกต่างจากตัวท็อปนะ สามเก้าเก้าศูนย์ ครับ ทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มียาริส เอทีฟ ครับ เป็นตัว New มานำเสนอครับนะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart New ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้สวยๆครับนะเลขไมล์แค่ หมื่นสองพัน กับราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อนไป สิบสี่ งวดยาวๆ อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ ป้ายทะเบียนโคตรสวยนะ สามขอครับ สามเก้าเก้าศูนย์ กรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงครับนะก็คมๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ นี่คือสภาพแรกเข้าครับ แรกเข้าจริงๆ รถนี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ ไมล์แค่ หมื่นสองพัน นะ ออกจากป้ายแดงแค่นั้นเลยครับนะ รถใช้งานมาแค่ปีเดียว เผลอๆไม่ถึงปีด้วยนะครับ ก็คันนี้เลยครับ ด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัว Daytime แบบ Lining ครับ สวยๆเลย แล้วก็ตัวกระจังครับ ตรงนี้เป็นสีดำเป็น No Black นะ นี่เป็นดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างครับ จุดรับลม Aerodynamic ครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ สันเหลี่ยม กันชนตัวรถครับนะ เก็บระหว่างกันชนครับ ไม่มีอ้าแน่นอนทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ครับ นี่คือรถเกรด A ครับนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายแน่นอนครับ มาอยู่กับผมแล้วอีกหนึ่งคันเป็นตัวสมาร์ทครับ ตัวนี้เป็นยางของโยโกฮาม่าครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ติดมากับตัวรถเลย เอาไปใช้งานยาวๆครับ คันนี้ยางบอกเลยว่าเหลือแบบเหลือๆครับ ให้ดูก่อน นี่ครับนะคมๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวยางครับนะสีสวยแบบนี้ อ่านะสัปดาห์ที่สามครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็มาในขนาดยางครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ครับ ขอบ สิบหก นะ แม็กอัลลอยของแท้ครับ ปัดเงาสีสุโทนแล้วเรียบร้อย ส่วนภายในซุ้มโช้คครับ นี่เลยนะ ตัวโช้คอยู่ในสภาพดีครับ นะ หัวน็อตหัวอะไรอยู่ในสภาพดีเลย รถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ล้างตั้งขายแค่นั้นพอ แล้วก็ตัวกระจกนี้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนกระจกเนี้ยเป็นกระจกแท้จากโตโยต้านะ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละครับ รถไมล์แค่ หมื่นสองพัน ครับ ใครไวกว่าได้ก่อนครับ คันนี้ผมว่าลงคลิปนี้ไม่น่าจะถึงหนึ่งวันนะครับนะ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนี้น่าจะโดนจองครับ ใครเห็นก่อนรีบเลยครับนะ อ่านะสีสวยล้อแม็กสีสวยนะภายในซุ้มล้อผมให้ดูก่อนนี่ นะตัวโช้คตัวอะไรครับนะการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟอยู่ในสภาพดีเก็บระหว่างกันชนหลังครับแล้วก็ตัวรถนี้ไม่มีอ้าแน่นอนนะครับนะแล้วก็เขามีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยครับนะก็สวยๆแบบนี้นี่คือตัว New ครับนะเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดครับหน้าหน้าหลังครับภายในครับด้านข้างนะทั้งหมดเลยนะครับนะก็สวยๆตัวนี้ก็จะมาในส่วนของอ่ามาทดแทนในส่วนของตัว Vios นะครับก็ Vios เขาก็จะเลิกผลิตแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นตัวหายากอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้ผมมีตัวไฮนะใคร ใครรีบๆไปนะอยากได้ก็ติดต่อมานะครับนะก็ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยอ่านะมือจับครับนะเป็นระบบแบบเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจดีกว่านะครับเป็นแบบนี้ครับไม่ใช่เสียบไขนะ เขาก็ใส่ซิลิโคนมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับตัวนี้ครับนะ กดปุ๊บล็อกนะ พับเองออโต้แล้วเรียบร้อยครับนะกดเปิดล็อกครับนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่านะครับ นี่นะเปิดเองแบบนี้เลยครับนะก็เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้หน้าจอนะขนาด แปด นิ้วผมให้ดูก่อนนี่หน้าจอทัชสกรีนครับถุงยังไม่แกะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้ามี central lock ให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock ครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถเลือกแบบออโต้หรือแบบ manual ก็ได้นะ ใครอยากได้ติดต่อมานะครับ อ่าแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์การแจ้งเตือนครับนะอ่าเวลามีรถผ่านด้านหน้าครับเขาก็มีมาให้เพราะเขามีเซ็นเซอร์นะ เขามีเซ็นเซอร์ตรงนี้เลยนะครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในหมวดของกันล้อฟรีหมวด auto run ครับแล้วก็ในหมวดของตัวพวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ สวยๆเลยผมให้ดูก่อนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนี่สวยมากนะ ตัว แซด ห้าสิบ ครับจากโรงงานนะจากโตโยต้ายังอยู่เลยครับนะสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับ นี่นะสวยๆนะเบาะเป็นเบาะหนังครับให้ดูก่อนนี่เลยเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะตรงนี้เป็นผ้าเพื่ออะไรนะเพื่อระบายความร้อนให้เร็วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆครับแดชบอร์ดครับนะแจมแจมโอ้โหเหมือนอันนี้ไหมเหมือนซีวิกไหม ออกแบบนี้นะชุดลำโพงบอกเลยว่าดีมากนะครับนะแล้วก็แอร์แบ็กนี้เจ็ดตำแหน่งครับ ถือว่าให้มาเยอะเปลี่ยนโฉมมาได้ดีครับแล้วก็ในส่วนของบานพับคาน A ครับนะทั้งบนและล่างอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็ด้านหลังครับ อ่าผมลืมให้ดูด้านหลัง ด้านหลังของยาริสที่เขาตัวนิวให้มาใหม่นะครับนะมีจุดชาร์จให้แล้วเรียบร้อยครับ นี่นะจุดวางโทรศัพท์ก็มีมาให้ครับพร้อมกับจุดชาร์จครับนะ สองจุดหนึ่ง แอมป์ครับโคตรเร็วนะบอกเลยว่าเร็วมากเป็น ยู เอส บี ครับนะเป็น ยู เอส บี สองตำแหน่งให้มาแล้วเรียบร้อยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ได้นะครับนะแล้วก็เบาะด้านหลังถือว่ากว้างขวางครับตรงนี้ยาริสเขาได้สูงครับหลังคานี่เขาสูงมากนะ เหมาะมากเหมาะมากนะได้ความกว้างขวาง ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเก่าแน่นอนใหญ่กว่า เอ ที รุ่นเก่าแน่นอนนะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับ มา นี่ครับเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะ โอ้โหเสียงเครื่องครับโอ้โหหน้าจอครับโคตรสวย อ่าหน้าจอนี่เลยบอกเลยว่าเป็นจอทัชสกรีนนะครับนะไม่ใช่จอทัชสกรีนเป็นจอดิจิตอลนะขออภัยครับก็เกือบเต็มใบนะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็มีให้เหมือนกันบอกเลขความเร็วนะมีให้แล้วเหมือนกันนะ อ่านะนี่เลยล้อหมุนอยู่นะล้อไม่ตรงก็มีบอกว่าล้อไม่ตรงเนี่ยผมขอหมุนพวงมาลัยนะครับ จึ๊บโอ้โหนะหายอย่างนี้เลยนะครับนะก็มีให้แล้วเรียบร้อยครับด้านล่างตรงเนี้ยนะ เอาซอสอุณหภูมิข้างนอกครับนะแล้วก็ตัวเลขไมล์ครับแสดงที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสอง กิโลเมตรครับตรงนี้เป็นรอบครับนะโอ้โหทำมาสวยนะ ตรงนี้บอกความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะแจ่มๆคันนี้ผมแถมน้ำมันให้เต็มถังโอเคไหมนะแถมน้ำมันให้เต็มถังเลยแล้วก็กล้องครับบันทึก นะมีกล้องบันทึกให้แล้วเรียบร้อยครับนะของแท้นะของแท้จากโตโยต้าครับไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มนะเขาติดตั้งมาให้แล้วพร้อมกับกระบอกนี้เลยกระบอกเซ็นเซอร์นะครับ มีที่วางใส่แบบไอ้ไอ้นะแว่นอ่า นะไฟสว่างสวัยโอ้โหสีขาวอ่ะ ได้สีขาวเลยนะ อ่าได้สีขาวแล้วก็โอเคนะถือว่าโอเคนะครับกระจกบานเบลเลอร์ครับ <laughs> กระจกบานใหญ่มากนะให้มาดีให้มาดีครับนะสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มครับแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะตลอดอายุสัญญาแน่นอนนะครับ ใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมาจุดชาร์จครับนะ ยู เอส บี ด้านหน้าให้สองครับแล้วก็ตรงนี้ครับช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะมีมาให้แล้วเหมือนกันถุงยังไม่แกะเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีบอกตำแหน่งครับใครยังไม่คาดเข็มขัดเขาก็มีบอกให้นะ ระบบแอร์ครับเป็นออโต้แล้วเรียบร้อยนะสวยๆอย่างนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังไหม ว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงโอเคไหมครับ มา ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะอยากเห็นมากเลยแต่ผมเคยถ่ายตัวสปอร์ตแล้วแหละน่าจะกว้างกว้างมากนี่โคตรกว้างครับโคตรลึกนะครับนะ ลึกมากลึกกว่าอัลติสอีกนะครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยสี่ใบพื้นที่เหลือๆด้วยครับแล้วก็สามารถ สามารถใส่อย่างอื่นได้อีกอะนะใส่กระเป๋าเดินทางได้อีกนะแล้วก็อันนี้ครับนะเปิดขึ้นมานะมีที่ใส่ของให้อุปกรณ์ถอดล้อชุดเติมลมครับมีมาให้ครับอันนี้ก็สามารถใส่ของได้นะใครอยากเอาอะไรมาใส่ก็ใส่ได้นะถาดรองมีให้แล้วเรียบร้อยของแท้ ขาครับขายึดไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตให้ดูก่อนนี่เลยครับ คมๆนะทั้งสองฝั่ง นะครับ รถใหม่แค่หมื่นสองครับนะฟังไม่ผิดนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนเราขายรถเกรด A ครับแค่มีตังเติมน้ำมันในกระเป๋าไม่ใช่ดิ แค่มีตังในกระเป๋าเติมน้ำมัน นะประมาณนี้เลยโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่าห้องเครื่องกันครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาอยู่ในห้องเครื่องยนต์นะครับนะอ่าเข้าไปในห้องเครื่องยนต์กันเลยครับนะฝากระโปรงถ้าเป็นของโตโยต้าครับนะจะแตกต่างจากตัวยี่ห้ออื่นคือเขาจะตีตามมาแบบนี้คมๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ตัวหัวน็อตบอกเลยว่าคมๆสีแบบใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้ครับรอยน้ำมันเครื่องเยิ้มไม่มีนะประเก็นอยู่ในสภาพดีจุดเม็ดอาร์คจากโรงงานอยู่ครบปกติการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีแล้วก็นี่ครับที่สำคัญตัวใหม่ ทั้งซ้ายและขวาจะตีตามาแบบนี้ครับแล้วก็ตัว nameplate อยู่ในสภาพดีคมๆแบบนี้หัวน็อต นะ ผมว่าคันนี้คุ้มครับ สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน นะคุ้มผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะตาม แบบว่าแปดสิบสี่งวดยาวๆนะครับนะผ่อนเพราะผมว่าผ่อนสบายนะผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกเผื่อบิ๊กไบค์ผ่อน เก้าพัน แปดพัน นะครับคันนี้แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอสองปีค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับนี่คือเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี ครับนะคุ้นๆไหม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันกับตัว Altis นะแต่เขาย่อขนาดลงคือเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับนะโคตรอึดโคตรทนครับนะ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรครับนั้นแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับลื่นปื๊ดปาดแน่นอนขับทางไกลได้สะดวกผมว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง กำลังพอดีนะครับก็ระบบระบายความร้อนของเขาดีอยู่แล้วครับนะขับทางไกลได้นะครับนะไม่ต้องหยุดพักเลยก็มีการทดสอบแล้วเรียบร้อยครับครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ